สำหรับการแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานวันนี้ ก็จะขอนำอปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า เมื่อเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางการปฏิบัติและการทรงกำลังใจ แต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย หรือว่าพระโยคาวจรทุกท่าน อย่าลืมคุมกำลังใจให้เป็นสมาธิ เรื่องการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธินี่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานุสติกรรมฐานให้ทรงตัว แล้วก็จริตหกประการใคร่ครวญไว้เสมอ จงอย่าเป็นผู้ยอมแพ้นิวรณ์นี่อันดับต้น อันดับต้นถ้าเรายอมแพ้นิวรณ์เราก็ไม่สามารถจะทรงฌานได้ นั่นก็จงอย่าเป็นผู้ยอมแพ้กิเลส ถ้าเรายอมแพ้กิเลสแล้วก็ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้ คุณธรรมที่เป็นเครื่องบำรุงใจดูตัวอย่างท่านมหาบาลที่ผ่านมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ ใช้กำลังใจส่วนนี้ให้เหมือนท่าน จงคิดว่าท่านเป็นฆราวาส ท่านเป็นกุดุมพีหรือว่าเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มาก ท่านยังสามารถตัดสินใจอย่างนั้นได้และก็เรา ถ้าจะกล่าวกันไปก็ดูว่าท่านมีกี่นิ้ว เรามีกี่นิ้ว หรือว่าท่านมีรูปร่างลักษณะอย่างไรมีอาการ33หรือ35ความจริงท่านก็มีอาการ32เป็นร่างกายเท่าเรา เราก็มีอาการ32ท่านกินข้าวเราก็กินข้าว ท่านเป็นคนเราก็เป็นคน แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นคนดีได้เราเป็นคนดีไม่ได้มันก็เลวเกินไป นี่ขอท่านหลายตั้งใจฟังเรื่องของท่านแล้วก็จำนำมาไปประพฤติปฏิบัติด้วย สำหรับปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ได้ความจริงมีหลายคนเดาว่าเป็นเรื่องคนนั้นเดาว่าเป็นเรื่องคนนี้ นี่ความจริงไม่เป็นใช่เรื่องของคนคนเดียว มันเรื่องของบุคคลกลุ่มหนึ่งที่เอาจริงเอาจังในอดีตที่ใกล้ปัจจุบันนั่นเอง อดีตแต่ว่าใกล้ปัจจุบัน ไม่ใช่อดีตนานมาแล้วถึงชาติก่อน สำหรับปฏิปทาของผู้เฒ่าตอนนี้เราก็มาพูดถึงว่าตอนที่ท่านกลับวัด เพื่อนที่ปฏิบัติปรารถนาสาวกภูมิ นั่นก็รับฟังจากหลวงพ่อเนียมมาแล้วแล้วก็มาซ้อมกับอุปัชฌาย์ท่านอาจารย์เก่า แล้วก็เดินท่องเที่ยวไปหาบรรดาพระผู้ทรงคุณธรรมพิเศษที่เราเรียกกันว่าพระอรหันต์ แต่ว่าสมัยนั้นเราก็ไม่ทราบกันว่าพระอรหันต์ เพราะไม่มีใครปิดป้ายไว้ที่หน้าวัด แล้วก็ไม่ปิดป้ายไว้ที่หน้าอก ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ แต่ความจริง ท่านเป็นผู้หมดกิเลสแล้วตามที่เขาทราบกันตอนหลัง เป็นนั้นว่าพระสมัยนั้นท่านปิดกันท่านเก็บดีของท่านไว้เป็นเครื่องทรงความดี ไม่ใช่เอาดีมาที่วางกลางถนนให้คนเหยียบเล่น เมื่อศึกษามาหลายๆอาจารย์กี่ร้อยกี่สิบอาจารย์ก็ตามพูดเหมือนกันหมด เมื่อรับการยืนยันมาเหมือนกันกำลังใจก็มี ท่านกลับมาท่านก็ใช้สมาธิตั้งแต่ต้น ถึงสมาบัติ8ถอยหลังมาทรงอภิญญา ใช้มโนมยิทธิ ความจริงท่านมีอภิญญาใหญ่ แต่ว่าใช้อภิญญาเล็ก ใช้มโนมยิทธิท่องเที่ยวไปตามจุดต่างๆที่ท่านเคยได้ฟัง รัชนีพูดไว้ในบันทึกเสียงตามนั้นนั่นแหละ ตามสายนั่นแหละแล้วก็ไปศึกษาต่อลงมา ในที่สุดภายในไม่ช้าเพื่อนทั้งสองก็บรรลุมรรคผลเป็นอรหัตผล แต่คนในตำบลนั้นจะรู้จักพระอรหันต์ก็ไม่มี จะรู้จักท่านทั้งสามนี้ว่าเป็นพระที่จะดีสักหน่อยหนึ่งก็ไม่ปรากฏ มีแต่เขาเหยียดหยาม ดูถูกดูหมิ่นด้วยเหตุนานาประการ นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีกิเลสอยากจะไปอเวจีมหานรก เมื่อเขาต้องการอย่างนั้นก็ไม่มีใครห้ามเขาได้ สำหรับอีกท่านหนึ่งท่านผู้เฒ่าผู้เป็นเจ้าของต้นบันทึก ท่านเล่าให้ฟังต่อว่ามาว่าสมัยนั้น ท่านก็มุ่งหน้ามุ่งตาปรารถนาพุทธภูมิทำทุกอย่างเพื่อบรรลุมรรคผลเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการ กำลังใจมุ่งมั่นประกอบความดีหลายประการ รวมความทุกอย่างที่คิดว่าดีตามที่ครูบาอาจารย์สอน คำว่าครูบาอาจารย์สอนนี่ก็หมายตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาตามพระธรรมวินัยคือตามตำรับตำราบ้าง ตามคำสอนของอาจารย์ครูบาอาจารย์บ้าง ตามปฏิปทาที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนบ้าง ทำทุกอย่างเสียสละทุกอย่าง ตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่เป็นไร ขอให้บรรดาภิกษุสามเณรด้วยกันมีความสุขขอให้ชาวบ้านมีความสุข ที่อยู่ที่อาศัยของตนปล่อยรกเหมือนรังกา แต่ว่าที่อยู่ที่อาศัยของบุคคลอื่นสั่งสร้างสมทำความสะอาด สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นทั้งภายในวัดของตนเองและก็ภายนอกวัด แต่ได้ว่าบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย ในบรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่านัตติโลเกอนินทิโต คนที่ไม่ถูกนินทาว่าร้ายเลยไม่มีในโลกนี่เป็นเรื่องจริง ท่านไปสร้างความดีที่ไหนก็ถูกเขาด่าที่นั่น ถ้าเรื่องนี้บรรดาท่านหลายทำก็ทำปฏิบัติมาบ้างกระทบบ้างจนถือว่าเป็นเรื่องปกติ สร้างโบสถ์วิหารการประเรียนให้เขา สร้างศาลาการประเรียนให้เขาสร้างที่อยู่ที่อาศัยให้เขา สร้างความสุขความเจริญทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม อะไรที่ไหนที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ ความสุขของตนเองไม่ได้เคยคิด คิดอย่างเดียวว่าเรามุ่งมั่นเพื่อพระโพธิญาณ เรามีความต้องการอย่างเดียวจะสร้างสรรค์บุคคลอื่นให้มีความสุขความลำบากแค่นี้ไม่มีความหมาย ต่อไปเราจะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อพระโพธิญาณ แต่ได้ว่าบรรดาท่านทั้งหลาย อาศัยทำอะไรให้แก่คนที่มีกิเลส ถ้าเราจะหวังเอาดีกับคนที่มีกิเลสแล้วขอท่านทั้งหลายโปรดจำให้ดี จงอย่าคิด เพราะว่าคนที่มีกิเลสมีความมุ่งมั่นอยู่คือหนึ่งหวังประโยชน์ส่วนตน ในตอนต้นถ้าจะช่วยเราเขาก็หวังผลตอบแทน ถ้าผลตอบแทนตามความประสงค์ของเขาไม่ได้ไม่ช้าเขาก็เลิก แต่เขาไม่เลิกเปล่าเขาก็ชวนให้คนอื่นเลิกไปด้วย ชวนให้คนอื่นเลิกไปก็ยังไม่พอยังไปแนะนำยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นไม่ร่วมมือในการปฏิบัติความดี ท่านผู้เฒ่าผู้นี้ท่านบันทึกไว้ว่าท่านโดนทั้งฆราวาสทั้งพระ จนกระทั่งในที่สุด ระยะการผ่านไป ใกล้จะ20 พรรษา ใกล้จะครบ เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือน ท่านก็มานั่งใคร่ครวญดูว่าโอ๋หนอ นี่เราตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชน เพื่อเพื่อนภิกษุสมณเณร การสร้างวัดสร้างวาเป็นสาธารณประโยชน์ของคนทั่วไปไม่ใช่เฉพาะพระพ่อเณร นี่ก็ทำเพื่อการสงเคราะห์บรรดาภิกษุสมณเณรส่วนใหญ่ ตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่สำคัญ หวังตั้งใจเขามีความสุข พระทั้งที่มีความรู้ดี ในด้านปริยัติ บางท่านก็มีศักดิ์ศรีสูงมียศมีตำแหน่งสูง ต่างคนต่างก็รวมกันกินโต๊ะท่าน ช่วยกันประณาม หาทางกลั่นแกล้งโดยประการทั้งปวง จนกระทั่งตัวท่านเองท่านเคยเล่าให้ฟัง ว่าเคยคิดว่าคนประเภทนี้มันน่าจะเก็บลงไว้ใต้ดินนั่นดีกว่า แต่ข้ามามองดูตัวเห็นว่าห่มผ้าเหลือง คลำดูหัวผมสั้น คลำดูคิ้วคิ้วไม่มี ก็มาตัดสินใจที่ทีว่าเมื่อเขาเลวเราจงอย่าเลวตอบ ท่านก็นั่งนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าน่ะทรงดีแสนดีคนจะดีเกินพระพุทธเจ้านั้นไม่มี เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งพระองค์ทรงตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เป็นพระอรหันต์ที่มีความสุข เมื่อพระองค์มีความสุขแล้วก็ต้องทนกับความเหนื่อยยากนอนกลางดินกินกลางทราย นอนในป่านอนในเขาข้าวที่จะฉันเข้าไปก็เลือกไม่ได้ ทั้งที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์สุขุมารชาติถ้าไม่บวชจะมีความสุข แต่นี่ท่านสละสุข ส่วนที่เป็นโลกีวิสัย มาแสวงหาสุขเป็นโลกุตตรธรรม พระองค์จึงได้มีพระมหากรุณาธิคุณสอนใครต่อใครโดยไม่มีสินจ้างรางวัล แต่ถึงกระนั้นเทวทัตซึ่งเป็นญาติกันแท้ๆ ก็ยังหาทางกลั่นแกล้งทำลายล้างพระองค์ด้วยประการทั้งปวง วันเทบรรดาประชาชนบางหมู่บางเหล่าหรือคณาจารย์บางคณะหรือทุกคณะ ก็ตั้งใจทำลายท่านด้วยประการทั้งปวงเหมือนกัน อย่าไปที่ไหนมีคนเขาด่าเขานินทาที่นั่น ท่านจึงไม่คิดว่าองค์สมเด็จพระภควันซึ่งเป็นพระพุทธบิดร ถูกมาแบบนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ไม่ทรงท้อถอย กลับมุ่งมั่นสงเคราะห์บุคคลนั้นหลายให้มีความเข้าใจในเรื่องของความสุขและความทุกข์ แล้วก็เรานี่ยังถูกทำร้ายร่างถูกประทุษร้ายด้วยวาจาด้วยการกลั่นแกล้ง จากบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรและฆราวาสที่เราสร้างสถานที่ให้อยู่ให้อาศัย ให้ปัจจัยเป็นเครื่องบริโภคมีความสุข ที่เราถูกนี่ไม่ถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าขนาดพระนางมาคันธยาจ้างคนติดตามด่าจะไปเทศที่ไหนก็ยืนด่าที่นั่นบิณฑบาตที่ไหนก็ด่าที่นั่น ทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระภควันก็ยังไม่ท้อถอยทำไมเรา จึงจะไปคิดทำลายล้างบุคคลประเภทนั้น ท่านคิดต่อไปว่าคนชั่วไม่มีที่ไหนที่นั่นก็หาคนดีไม่ได้ เพราะต่างคนต่างมีความสุขเสร็จแล้วขึ้นชื่อว่าสุขในปัจจุบันเป็นเครื่องพอ ก็ไม่แสวงหาความสุขยิ่งไปกว่านั้น จึงมาตัดสินใจว่าคนชั่วทั้งหลายเหล่านี้เป็นครูของเรา ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกล่าวว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เมื่อตัดสินใจแบบนี้แล้วก็วางภาระไม่สนใจกับคำด่า ไม่สนใจกับคำสรรเสริญ พยายามมุ่งมั่นทำความดีต่อไป แต่ต่อมาหลังจากนั้นแล้วก็มีความเบื่อหน่ายจุดหนึ่ง คิดว่าชีวิตเดียวของเราเท่านี้ โลกยังสร้างความทุกข์ให้แก่เราขนาดนี้ ถ้าหากเราปรารถนา พระโพธิญาณต่อไป ก็จะต้องเกิดอีกกี่แสนกัปก็ไม่ทราบ หมายความไม่รู้นี่มันจะเกิดอีกกี่อสงไขยกับอีกกี่แสนกัป แต่ละกัปอาจจะเกิดหลายครั้ง แต่ละคราวก็จะถูกเรื่องราวแบบนี้ นี่ท่าทางไม่ดี พระอุปัชฌาย์บอกแล้วว่าหลังจากบวชแล้ว20 ปีไป ความปรารถนาทุกอย่างที่เธอตั้งใจไว้จะสำเร็จผล ฉะนั้นจึงคิดว่าการที่จะทำตน ให้ปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่เป็นเรื่องขอลาพระโพธิญาณ เมื่อจุดธูปจุดเทียนนมัสการพระรัตนตรัยลาพระโพธิญาณ ในขณะนั้นเองก็ปรากฏว่ามีพระ ลอยมาในอากาศ มีฉับพลันรังสีรัศมีหกประการพวยพุ่งออก เข้ามายืนใกล้ก็ทราบว่าพระองค์นั้นเป็นใคร พระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วก็ตรัสว่าสัมภเกสี เธอปรารถนาพระโพธิญาณมา มีเปอร์เซ็นต์เข้าไปตั้ง 80% แล้ว ถ้าเธอจะลาทำไมไม่ลาเสียมาหลายร้อยชาติมาแล้ว ถ้าอารมณ์สาวกภูมิของเธอเต็มแล้วเต็มมานานแล้วเวลานี้มันเลยเข้ามาแล้วจวนจะบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ ชาติที่จะเพิ่งเกิดต่อไปเพียง7 ชาติเท่านั้นทนไม่ได้หรือ ขอให้ทนต่อไป ท่านบอกว่าพอฟังคำเท่านั้นใจก็อ่อน ปรารถนาพระโพธิญาณต่อไป มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามจริยาของพระโพธิสัตว์มาอีก1 ปีทนไม่ไหวอีก ดูบรรดาพระบรรดาฆราวาสรุกรานเต็มทีอ้าวลาใหม่ ท่านก็ตรัสอย่างนั้นตั้งต้นกันใหม่ว่าไปอีก ต่อมาในครั้งหลังที่สุด ที่ปรารถนาที่ไม่ต้องการพระโพธิญาณ นั่นก็คืองานของคณะสงฆ์เกิดขึ้น ในดินแดนแห่งหนึ่งที่เป็นความร้ายแรงที่สุด เพราะว่าพระผู้ทรงศักดิ์ในเขตจังหวัดนั้นรุกรานพระผู้น้อย เข้าปล้นทรัพย์สินของวัดต่างๆโดยใช้อำนาจของตนที่มีอยู่ยึดทรัพย์สินต่างๆของวัดต่างๆถ้าเจ้าอาวาสวัดไหนฝ่าฝืนก็สั่งถอดเสียบ้างสั่งพักบ้างจับสึกเสียบ้างทั้งๆที่เจ้าตัวไม่เต็มใจจะสึก เมื่อโดนกิจแบบนี้เข้ามองเห็นกิจว่าโอ๋หนอทำไมพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา จึงมีจริยาเลวอย่างนี้ หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติมีอยู่ในงานนั้นเพราะเป็นหน้าที่ส่วนเป็นหน้าที่โดยตรง จึงหาทางสืบสวนสอบสวนเหตุต่างๆว่าพระที่ทำตนเป็นโจรท่านนี้ ท่านเอาอำนาจมาจากไหน ลุกรานเขายึดทรัพย์สมบัติต่างๆของวัดทั้งหลายซึ่งเป็นของสงฆ์เอาไปเป็นสมบัติส่วนตัว ซื้อขายจ่ายแจกทำแบบฆราวาส ขุดกรุเขาบ้างทำลายพระพุทธรูปซะบ้าง ทำทุกอย่างที่มันจะพึงได้มาเป็นประโยชน์แต่เขาก็ไม่มีโทษ ถูกฟ้องร้องเข้าไปเมื่อไรก็ปรากฏว่าท่านผู้นี้ได้รับยศเลื่อนยศเมื่อนั้น สืบไปสืบมาพบต้นตอใหญ่ มีตำแหน่งใหญ่ในการบริหารคณะสงฆ์ พอทราบกิจนี้จิตก็ตกลง กำลังใจตก คิดว่าปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่ได้แล้ว ที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงยับยั้ง นั่นเป็นความดี แต่ถ้าว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวแล้วก็ประสบกับความชั่วขนาดนี้ ถ้าต้องเกิดอีก7 ครั้งมันไม่ยิ่งไปกว่านี้แล้วนี่ชีวิตเดียวเท่านี้ยังทนไม่ไหว ในขณะนั้นจึงได้ตั้งใจ ลาพระโพธิญาณต่อไปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ตัดสินใจเด็ดขาดถึงแม้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ จะเปล่งฉับพลันรังสีรัศมีหกประการปรากฏหน้าเฉพาะหน้าของท่านยับยั้งเพียงใดก็ตามท่านก็ไม่ยอม เพราะว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวทนไม่ไหวถ้าพระเน่าอย่างนี้ชาตินี้ชาติเดียวไม่เป็นไร ข้างหน้าถ้าไปพบพระเน่าเขาแบบนี้อีกดีไม่ดีจะกลายเป็นสัตว์นรกไป เพราะว่าท่านที่ปรารถนาพระโพธิญาณไม่มีโอกาสเป็นพระอริยเจ้ายังฆ่าคนได้ ยังทำอันตรายชีวิตเขาได้ ถ้าบังเอิญนิสัยเก่ามันกลับมาเมื่อไรเมื่อนั้นแหละก็หมายถึงว่าต้องเข้าคุกเข้าตารางกัน เวลาตายก็จะลงอเวจีมหานรกขอลาไม่ขออยู่ต่อ ในเมื่อตั้งใจจริงๆท่านก็ไม่ขัด จึงได้มีพระพุทธดำรัสตรัสว่าสัมภเกสี เธอปรารถนาพระโพธิญาณมา ฉะนั้นเมื่อลาก็ต้องทำกิจของพระโพธิญาณต่อไป12 ปี ถ้ากิจนั้นหมดเมื่อไร จบเมื่อไรแล้ว กิจส่วนตัวของเธอจบแล้วจงทำกิจของพระโพธิญาณต่อไป12 ปีภายใน12 ปีนี้จะตายไม่ได้ ก็แปลกใจนี่เป็นเขาเห็นเขาห้ามอยู่กันนี่เขาอยากให้ตายนี่ห้ามตาย ก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็ช่างเถอะ ระยะ12 ปีดีกว่า7 ชาติ เพราะหนึ่งชาตินั้นมันหลายสิบปีหลายร้อยปีถ้าไปเกิดต้นกลับก็เกิดเป็นกับเกิด มีอายุเป็นหมื่นหมื่นปีมันก็แย่ก็รับคำ เมื่อรับคำแล้วพระองค์ก็มีพระพุทธบัญชา ว่าสัมภเกสี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กลางวันเธอจะมีกิจอะไรก็ตามกลางคืนไม่จะมีแขกคุยดึกๆเจ้าจงละกิจนั้นเสียเมื่อถึงเวลา4 ทุ่ม จงเลิกการติดต่อกับแขกเข้าทำกิจส่วนตัวให้เคร่งครัด ในบันทึกของท่านได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ว่าลาพุทธภูมิแล้วโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลขั้นถึงที่สุดจะมีไหม ท่านบอกว่าตามกระแสขององค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัส ว่าเวลานี้เธอเทียบสัตตคตุง อารมณ์จิตเวลานี้เทียบสัตตคตุงคำว่าสัตตคตุงก็หมายความว่าต้องเกิดอีก7 ชาติ คำว่า7 ชาติในที่นี้หมายถึงว่าเป็นพระโสดาปฏิผลเบื้องต้นพระโสดาบันแบ่งเป็น3 ชั้น คือเอกพีชีอันดับสูงสุดจิตละเอียดที่สุดเกิดมันเป็นมนุษย์อีกชาติเดียว โกลังโกละมีจิตระดับกลางเกิดเป็นมนุษย์อีก3 ชาติ สัตตคตุงเกิดเป็นมนุษย์อีก7 ชาติ ก็เป็นอันว่าจิตเทียบเข้าพระโสดาปฏิผลอันดับต้น ยังนี้กราบทูลองค์สมเด็จพระทศพลต่อไปว่าถ้าจะปฏิบัติไปแล้วกิจในพุทธศาสนาจะจบเมื่อไหร่ ตามภาพนิมิตขององค์สมเด็จพระจอมไตรนี้พูดกันตามบันทึกของท่านผู้เฒ่า ท่านกล่าวว่าถ้าเธอขยันหมั่นเพียรดี ใช้จิตให้พอเหมาะพอดีคือเป็นมัชฌิมาปฏิปทา ไม่ขยันเกินไปไม่ขี้เกียจเกินไป อย่างเร็วเธอจะได้บรรลุจบกิจของเธอ ภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ ถ้ากำลังใจของเธอย่อหย่อน เธอก็จะจบกิจของเธอภายในเดือนพฤศจิกายนปีหน้า เดือนที่ท่านบอกนั้นเป็นจนจะถึงเดือนกรกฎาคม เป็นประมาณกลางเดือนมิถุนา ก็เป็นว่าท่านก็ดีใจ คิดว่าปีนี้หรือปีหน้าก็ช่างปะไร ถ้าเราจะมีโอกาสจบกิจพระพุทธศาสนาอย่างกับเพื่อนสองท่านอันนี้เป็นความดี จึงได้รับปากกับองค์สมเด็จพระชินสีห์ว่าถ้าหากว่าข้าพระพุทธเจ้าบรรลุมรรคผลตามที่พระองค์ทรงตรัส ก็จะขอปฏิบัติตามพระพุทธฎีกาทุกประการ ภายใน12 ปีที่กล่าวนั้นจะไม่ยอมเข้าสู่พระนิพพาน จะยากจะลำบากเพียงใดก็ตามทีจะขอสนองคุณองค์สมเด็จพระชินสีห์ด้วยชีวิต หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ว่าดีแล้วสัมภเกสี ผลที่เธอมีความตั้งมโนปฏิฐานปรารถนาไว้จะไม่ช้าไปกว่านั้นตามที่กล่าวไว้ ฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถือว่าเธอลาจากพุทธภูมิ มีจริยาของสาวกภูมิต่อไป ฉะนั้นเวลา4 ทุ่มทุกคืนจงเข้าห้องนมัสการพระ และตั้งใจปฏิบัติตามกระแสที่จะทรงตรัสสั่งสอนด้วยพระองค์เอง นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ปฏิปทาตอนปลายของท่านผู้เฒ่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ถ้าเห็นกำลังใจของท่านผู้เฒ่าใช้กำลังใจอย่างไหนจึงสามารถบรรลุมรรคผลถึงที่สุดได้ แต่ความจริงมรรคผลขั้นที่สุดขั้นอรหัตผลของท่าน ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีหน้าตามที่ท่านกล่าว และก็ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีปัจจุบันที่ท่านกล่าว เป็นการจบกิจเพียงแค่เดือนกรกฎาคมนั่นเองอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาการที่จะคุยกันนี่ก็หมดไปเสียแล้ว ขอบรรดาท่านทั้งหลาย ผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงยึดปฏิปทาของท่าน มหาบาล ตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นปฏิบัติตนให้เข้าถึงมรรคถึงผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัส และตามที่ท่านทั้งหลายมุ่งหมายไว้ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงตั้งอยู่ในอิริยาบถสี่อย่างใดอย่างหนึ่งคือนั่งนอนยืนเดินตามความต้องการของท่าน จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี